นี่กันเลยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานแคมเปญนี้
อ่ะวันนี้
วันนี้ฝนตกชุ่ม
ดันอีกดันหลังดันหลัง <laughs> โดนดันหลังเนี่ยวันนี้นะครับก็ Three Man Down แล้วก็ YourMood นะครับได้มาร่วมงานกับทาง Coke Studio นะครับแล้วก็มี live performance วันนี้ด้วยนะครับเพลงซ่าให้สุดนะครับก็สนุกมากนะครับบรรยากาศสนุกมากทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม
เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานกันครั้งนี้
ก็เรียกได้ว่า
มีความยากง่ายตรงไหนไหมคะ
ไม่ยากเลยนะ
ไม่ยาก
กับพี่บอยนี่ไม่ยากเลย เห็นหน้าค่าตากันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็ได้เล่นไลฟ์พร้อมกันด้วยนะครับเวทีเดียวกันอีกนะครับ
สุดยอด
มันมากโดนเส้นโดนเส้น
โดนเส้นมากครับผมตื่นเต้นมากทำงานกับ Three Man Down
อ่า
ง่ายมากแล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการครบถ้วน
ครับผม
ครับผมเพลงสนุกมันแน่นอน
อ่า มีคุณมีความต้องการอะไรอยากได้กับเขา สิ่งที่คุณต้องการ
ตอนนี้เหรอครับ
สิ่ง
ได้ครบแล้วคือได้อะไรบ้างคะ สิ่งที่คุณต้องการเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อความซ่าและความสนุกครับผม
เออ
เมื่อกี้หลังเวทีพี่บอยบอกว่าหู
เอา
เล่นกับ Three Man Down นี่สนุกมากเลยนะ
ใช่โดน
อ่า
ผมก็
เส้นเลย
โดน
โดนเส้นโดนเส้นอ๋อใช้คำว่าโดนเส้นใช่ก็เลยชวนว่าเฮ้ยเดี๋ยวในโปรเจกต์
โดนเส้น
Coke Studio เนี่ย
เราไปแจมกันบนเวที
ขอมันๆนะพี่
ได้
แน่นอนเลยจัดไปครับ
เราไปแจมกันบนเวทีครับผม
ช่วยเล่าถึงประสบการณ์ที่ทำเพลงร่วมกันหน่อยครับ
เราประสบการณ์ที่เพลงแล้วครับคุณตุล
อ่า
ตูนพี่ตูน
ครับเรียกได้ว่าแบบตอนที่ทำเพลงกับพี่บอยเนี่ยจังหวะแรกรู้สึกว่าเฮ้ยพี่บอยเนี่ยเขาจะแบบสายป๊อปหรือเปล่านุ่มๆอะไรเงี้ยแต่พอวันเข้าห้องอัดเนี่ยพี่บอยมาจัดโอ้โหเรียกได้ว่าเพลงเนี่ยพุ่งขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเสียงพี่บอยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นป๊อปพังมากๆเสียงแบบ
อืม ผมขนาดผมถึงต้องเปลี่ยนวิธีร้องให้พุ่งตามเขาไปอ่ะ
พุ่งๆ เพราะว่ากลายเป็นว่าเสียงพี่บอยเนี่ยพุ่งกว่าเสียงกรีดอีก
น้องชายผม
ใช่ผมเลยต้องแก้ร้องใหม่ให้พุ่งไปหาพี่บอยเหมือนกันนะครับ
ทางฝั่งของคุณบอยนะคะเป็นไงบ้าง
โหก็ตื่นเต้นแล้วก็พอได้ฟัง demo แรกก็รู้สึกว่าอยากเข้าห้องอัดเลยครับเพราะว่าเพลงมันเล้ามากครับ
ครับ อืม
ต้องบอกว่าโดนเส้นอีกแล้ว
โดนเส้น
โดนเส้นใช่แล้วก็อยากทำงานอยากเข้าห้องอัดเลยเพราะว่าอยากร้องมากๆครับ
ครับผม
พอได้รู้ว่าจะมาร่วมงานกันเป็นไงบ้างคะ
โหตื่นเต้นเพราะว่าผมอย่างที่เคยบอกไปว่าพี่ๆ Three Man Down เนี่ย
พี่เป็นพี่ผมเออ
ผมอาจจะอายุเยอะกว่าแต่ว่าพี่ๆเนี่ยเป็น ศิลปินไอดอลเป็นรุ่นพี่ผมยกให้เป็นรุ่นพี่ของผมแล้วกันเพราะว่าอยู่ในวงการอย่าง ช่ำชองแล้วก็ ช่ำชองเขาใช้ศัพท์อะไรได้ยิน
เออจะอยู่ใช้คำว่าอะไรเสง
อยู่ในวงการ มานานกว่า
อ่า
มานานแล้วก็ช่ำชองแล้วก็เป็น
เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการ
เรียกให้เป็น
ความวอร์ดความวอร์ด
คำวอร์ดใช่
เหรอใช้คำว่าความวอร์ดเลยเหรอ
คำวอร์ดในวงการแล้วก็ผมยกให้เป็น
ขนาดนั้นเลย
พี่ใหญ่ ในวงรุ่นวัยรุ่นแนวหน้าของเมืองไทย
โอ้ยขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องยกย่องให้เขานะ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีไป collab กับน้องวงพราวด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ใช่ผมแน่
อ้าว
น้องวงพาวได้นำเพลงของเราไปเล่นครับ
อ่า
เพลงของ Three Man Down เนี่ยจะเป็นถ้าเธอรักฉันจริงส่วนของโยโมเนี่ยจะเป็นเพลงเพื่อนที่ดี
ครับ
ๆ
ก็ก่อน
ชอบจังหวะหน้าพี่เมื่อกี้มากเลย อ้า
อ้าว
น้องๆก็ได้ cover เพลงของเราสองคนเนี่ย
ครับผม
มี live performance ไปก่อนที่YourMood
ครับ
กับ Three Man Down จะเล่นครับ
ใช่ครับ
อ่ะฝากแคมเปญนี้ถึงน้องๆที่มีความฝันที่อยากจะมาร่วมแคมเปญกับคุณหน่อยค่ะ
ครับผมก็ไม่ต้องดันไม่ต้องดันหลังไม่ต้องดันหลังครับผมก็สำหรับแคมเปญนี้นะครับ Coke Studio นะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยได้ร่วมแคมเปญนี้กับทาง Three Man Down แล้วก็ YourMood นะครับแล้วก็มีเพลงซ่าให้สุดนะครับเพลงนี้ก็อยากจะให้น้องๆนะครับออกมาซ่าให้สุดนะครับอะไรที่เราทำอยู่ก็เต็มที่ไปกับมันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ทำสิ่งนี้ต่อหรือเปล่า
ครับ
ถ้าวันนี้ยังทำอยู่ก็ทำให้มันเต็มที่ครับผม
เหมือนเนื้อเพลงครับก็บอกว่าก็ออกไปซ่าเถอะอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ
ใช่ครับผมเอาไปทำ
ชีวิตนี้ต้องเต็มที่ทุกวันและเพื่อความฝัน
ทุกวัน ต้องไปไม่
ฝันต้องไปให้ถึงแล้ว
ต้องทำให้ถึง
ถึง
ต่อ
แค่ออกไปซ่า
เลย
สักก่อนนะครับผม
ก่อน เดี๋ยวให้กลับมานอนละกันไม่ต้องคิดสักนิดแค่มันตอนนี้ตัวของฉัน
นอนละกัน ไม่จะเบรกเลย ทั้งนั้นไม่มีใครเบรกเลยไม่มีใครเบรกเลย
จะใช้ชีวิตได้คุ้มที่สุดเลย
ไม่มีใครเบรกเลย พอเอ้ยพอแล้วโอเค
โอเค
ใช้ชีวิตให้คุ้มครับผม
โอเคครับ
ครับผมโอเค
เพลงนี้มันต้องโด่งดังเหมือนเสียงพวกคุณแน่นอน
ครับผม
ครับผมครับ
อ่ะฝากขอฝากถึงฝั่ง Three Man Down หน่อยไปทัวร์มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะแคมเปญนี้
ไปทัวร์
Basic Tour
Basic Tour นะครับกับสำหรับ
ได้ครับ
Basic Tour นะครับที่เพิ่งจบไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็สนุกมากๆนะครับเป็นทัวร์ที่เราเนี่ยได้รับพลังอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกใน Basic Tour นะครับจริงๆแคมเปญเนี้ยแคมเปญ Coke Studio เขาใบ้นะ ว่าใครจะมาแบบว่า collab กันกับ Three Man Down และเป็นใบ้รูปที่เดาไม่ออกเลยนะ
ไม่มีใครเดาออก
เรายากมาก
ไม่มีใครเดาออกเลย
มีผมพูดได้มีคนนี่แบรนด์ตันหรือเปล่า
ศิลปินต่างประเทศหรือเปล่า
ใช่ใช่แบรนด์ตัน ตอนผมสีขาว
อ๋อ
โดนเส้น
โดนเส้น โดนตายหรือเปล่าโดนเส้นโดนเส้นนะครับผม
เขาค่อนข้างเส้นเยอะนิดนึง
ครับผม
อ่ะเป็นแบบว่าการทัวร์ที่แบบว่าเด็กๆวัยรุ่นอย่างนี้ได้มาแบบดูคอนเสิร์ต่เราแบบว่าไม่จำกัดอายุด้วยเป็นยังไงบ้างแฟนๆพูดถึงเยอะมาก
ใช ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่าได้พบน้องๆนะครับทั้งตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมปลายเลย
อ่า
ใช่
นะครับแล้วก็ได้จะเรียกว่าเชิญน้องๆขึ้นมาร่วมเล่นบนเวทีดีกว่าจะได้แบบสำหรับใครที่เป็นนักดนตรีหรือว่าอยากจะมีฝันอยากจะ เนี่ยซ่าให้สุดนะอยากมีฝันอยากจะเล่นคอนเสิร์ตครับก็ให้ขึ้นมามองผมว่าการที่ได้มามองบนเวทีลงไปเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆผมเลยอยากให้น้องเนี่ย
อืม
ได้เห็นสุดท้ายก็ มีน้อง ได้กีตาร์ของไปตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยผมแจกกีตาร์ไป
อ๋อ
อ้าวพี่ขึ้นเมื่อกี้ทำไมเห็น
คุ้มเลยคุ้มเลย
คุณ support มากเลย
แจกพี่เลย
ตัวใหม่ซื้อเมื่อวาน
ไม่แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแคมเปญของ Coke Studio ครับก็จะมีไป campus tour ด้วย
อ่า
เออ
เดี๋ยวกิจจะแจกกีตาร์9ที่เลย
ฮะ
ทุกที่ที่ไป
เก้า
ไปไหมเพราะ
ทัวร์
เก้า
ว่านี่ส่งต่อความฝันให้น้อง
ฮะ โอ้9 4โอ้9ทีแม่ง300,000
33
กว่าบาทเลยนะ
ทำได้
โอ้โห ให้ตายเฮ้
เติมเต็มความฝันความซ่า
เติมเต็มความฝันโอ้โห
ไปเลือกสีเลย
ทำได้ไหมคุณทำเพื่อน้องๆได้ไหม
ไปเลย ทำเพื่อน้องๆได้ไหมโหแล้ว
บอกตรงนี้เลยว่า
โอ้แล้วไม้วางเต็มด้วย อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า
เจอกันแบรนด์ตันเจอกันครับ
มีแบบว่าประทับใจแบบจังหวัดไหนมากที่สุดไหมที่เป็น Basic
จริงๆประทับใจทุกจังหวัดเลยครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดมี culture ไม่เหมือนกันการดูคอนเสิร์ตไม่ต่างกันนะครับต่างกันมากก็อย่างแบบที่เชียงใหม่ทุกคนก็เต็มที่กระโดดอีกพอมาเป็นขอนแก่นทุกคนไม่ได้กระโดดขนาดนั้นแต่ร้องดังกว่าเชียงใหม่ คือแต่ละที่เนี่ยจะมี culture ไม่เหมือนกันนะครับผมก็สุดท้ายแล้วทุกที่สนุกหมดก็เลยเพลินแจกกีตาร์ไปเพลินไปหน่อย 40,000 นะ
อ๋อผมเห็นคุณไปลองกีตาร์ใหม่นี่คือคุณ
ผมไปซื้อไงมันไม่มีเล่น
ถ้าจะมีทัวร์อีกคุณถ้าคุณไปกับโยโมแล้วคุณจะแบบว่าชวนเขาไปแจกอะไรไหมคะ
อ่ะ
นอกจาก
พี่เล่นกีตาร์ปกติ
พี่เล่นได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เล่นขึ้นโชว์
อ๋อแล้วที่บ้านมีกีตาร์ไหม
มี
ลองเอามา
โอ้เดี๋ยวจะโดนแจกกีตาร์อีก
ลองเอามาดู
เปลี่ยนเป็นแจกปิ๊กอะไรงี้ไหมแทน
ปิ๊กมัน
ไม่
ประทับใจมันเล็กเกิน
เอาเป็นแจกโค้กละกัน
โอ้โหสุดยอด
มือเก่งว่ะ
เพราะว่าเราไปในแคมเปญโค้กไงแจกโค้กถ้าเพลินหน่อยก็แจกไม้สีแดงพี่ไง
แล้วก็เดี๋ยวตัดผมปุ๊บแจกเลยครับเป็นสีแดง
น่ากลัว
อุ้ยนี่ได้ตั้งหลายคนนะเนี่ยโอเคครับผม
มีแบบว่าอยากชวนเขาไปทำแบบว่าทัวร์แบบที่จังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับผมหมายถึงยังไง
อยากแบบชวนไปแบบจังหวัดไหนเป็นพิเศษไหม
อยากชวนไปจังหวัดไหนพิเศษหมายถึงโค้กหรือว่า Basic Tour ครับ
มีแบบแคมเปญคอนเทนต์อะไรเงี้ยที่จะไปทำอะค่ะ
อ๋อจริงๆก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอันนี้ก็กล้องเยอะไม่เยอะนะครับก็ ปีแรกเนาะปีแรกก็ยังไม่มีผู้สนับสนุนใจดี ปีแรกจบไปแล้วแต่ถ้าปีที่2มีผู้สนับสนุนใจดี จังหวัดมันอาจจะเพิ่ม ทุกอย่างอาจจะเพิ่ม
ใช่
ราคาบัตรก็จะถูกลง
ถูกต้อง
น้องๆก็เข้าถึงได้ ไม่กี่ตัวกี่ตัวก็ไป boost เสียงช่วงนี้ให้มันครบนะครับ Basic Tour ครั้งที่2จะได้มีผู้สนับสนุนใจดีเพิ่มขึ้นนะครับผม
ต้องมีแน่นอนครั้งที่สอง
สาธุครับพี่
ถ้ามีอีกปุ๊บเดี๋ยวพี่ไปขึ้น
พี่ไปขึ้นนะ
สาธุไมค์ที่จับอยู่นะครับ <laughs> แล้วก็กล้องนะครับผม เข้าน้องๆได้
เอาเปล่าเอาเปล่ามีแล้วพี่ก็แจกกีตาร์นะ
ได้เดี๋ยวแจกไมค์ลอย
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยพูดแล้วนะ
วันนั้นก็อาการนี้เลย
วันนั้นอะผมก็
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริง
ไม่ลอยแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์
วันนั้น
ไม่ลอยไปแล้ว
วันนั้นผมก็อาการนี้เลยไปพูดไว้ว่าเดี๋ยวพี่ซื้อกีตาร์ให้น้องไปฝึกที่บ้าน ก็คิดในใจว่ากูจะได้เจอน้องเขาอีกปะวะ ชิบหายแล้วต้องซื้อวันนี้แล้วว่ะ แล้วตรงนี้ก็มีแค่ตัวนี้ซะด้วย
ใช่ไหมให้อยากทำอะไรให้รีบทำ
ใช่อยากทำอะไรให้รีบทำก็เลยให้น้องเขาไปเลย
ให้ฝากถึงแคมเปญแล้วก็เพลงที่ทำร่วมกันนะคะว่าจะมีเป็น MV ให้แฟนได้รับชมไหมคะ
ครับผมก็สำหรับเพลงซ่าให้สุดนะครับที่ Three Man Down เนี่ยได้ collab กับทาง YourMood นะครับแล้วก็ร่วมงานกับ Coke Studio นะครับก็เรียกได้ว่าลองไปฟังกันนะครับไปหาฟังกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับเป็นพวกเราเนี่ย ร้องกันอย่างเมามันในสตูเนาะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอรับชมได้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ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 
เหมือนมาโรงเรียนลูกเลยขออีกแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ย ขอ insert นะ insert นะ
ได้ค่ะ
ตรงนู้น ครับ ข้างหน้าครับ
ร้านหนึ่งขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ต่อนี้นะคะพี่ได้ต่อนี้นะคะหนึ่งสอง อันนี้ด้วยค่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก เสร็จแล้วขอกล้องข้างหน้านะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ออกกล้องนี้ค่ะ
ยัง
ยัง